เคยมีคนมาถามผมว่าใครเป็นนักการเมืองในเป็นไอดอลเราอะไรเงี้ยผมบอกเลยไม่มีจนกระทั่งผมมาเจอลุงตู่ สิ่งที่ผมทำให้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่สนับสนุนใครฝ่ายไหนทางการเมืองทุกคนได้ประโยชน์หมด ทำประโยชน์ให้กับประชาชนและประเทศชาติครั้งแรกในเรื่องพลังงานที่ไม่เคยมีใครทำ วันนี้น้ำมันที่เราเห็นว่ามันแพงอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันแค่ราคาน้ำมันแค่ประมาณครึ่งเดียวเองนะเราจ่ายสี่สิบบาทเนี่ยน้ำมันแค่ยี่สิบอีกยี่สิบเนี่ยมันคือค่าภาษีค่าภาษีท้องถิ่นที่มหาดไทยเก็บแล้วก็แวตที่สรรพากรเก็บค่าการตลาดค่าเงินเข้ากองทุนนู่นนี่นั่นเยอะแยะเนี่ยอีกประมาณครึ่งๆเลยแหละถ้ามาใช้เพื่อเกษตรถ้าเราปรับหลักเกณฑ์โครงสร้างตัดส่วนที่สองออกให้เยอะที่สุดมันก็ถูกลงปริยายอยู่แล้วอันดับที่สองก็คือว่าผมก็ได้ครูน้อยนะครูน้อยแกเป็นคนที่นักประดิษฐ์คิดค้นแกก็สามารถที่จะเอาวัตถุเหลือใช้เช่นยางรถยนต์ยางพาราที่เป็นกากยางพาราหรือแม้แต่ยางแผ่นหรือว่าขยะพลาสติกพวกนี้เอามาผลิตเป็นน้ำมันผมเคยคิดคำนวณกับแกเฉลี่ยต้นทุนอยู่ไม่น่าเกินสิบห้าบาทต่อลิตรถ้าหากว่าทำตรงนี้ได้เครื่องจักรเกษตรกรเนี่ยเขาไม่ต้องใช้ยูโรห้าตามปั๊มหรอกเขาแค่ให้คูโบต้าก็เดินได้รถไอ้ต้อยอีแตนก็เดินได้ถ้าสามารถทำตรงนี้ได้เราก็จะสามารถให้แต่ละชุมชนมีเครื่องมือตัวนี้ได้อีกสามารถเอาขยะในชุมชนเอาสิ่งของเหลือใช้มาใส่ก็สามารถผลิตน้ำมันเพื่อใช้ในทางการเกษตรในราคาที่ผลิตกันเองขายกันเองหรือจะไม่ต้องขายเป็น service ของอบตอบจให้กับชุมชนก็ได้และเครื่องนี้ผลิตได้ประมาณลิตรชั่วโมงละสี่สิบลิตรวันนึงตั้งแปดร้อยลิตรนะได้ทุกวันมันก็น่าจะเพียงพอสำหรับชุมชนในหมู่บ้านใช้และที่สำคัญคือต้นทุนแค่สัก สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองไอ้เครื่องจักรตัวนี้จะช่วยประโยชน์ได้เยอะมากช่วยลดภาวะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะเพิ่มการตลาดให้กับพวกยางนะครับพวกปาล์มอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์หลายต่อผมก็กำลังจะให้กระทรวงพลังงานร่วมกับครูน้อยเพื่อทำเป็น Product ของกระทรวงพลังงานให้กับสังคม โซล่าเนี่ย หลังคา solar roof เป็นการลดพลังงานค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนแต่ว่าใช้ได้เฉพาะกลางวันกลางคืนไม่มีแดดนอกจากต้องไปติดแบตเตอรี่ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นตัวเก็บไฟไว้ใช้กลางคืนแต่แบตเตอรี่นี่ต้องมีทั้งอินเวอร์เตอร์ต้องมีทั้งแบตเตอรี่ต้องลงทุนอีกเยอะเลย แบตเตอรี่ที่ผมเคยคำนวณมากับปกติเนี่ยเครื่องหนึ่งเป็นแสนแสนบาทไออินเวอร์เตอร์นี่ก็ประมาณ หกเจ็ดหมื่น ปรากฏว่าให้โจทย์การบ้านไปครูน้อยก็ผลิตได้เรียบร้อยแล้วครูน้อยสามารถทำได้ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท นะครับส่วนแบตเตอรี่ที่ว่า ห้าหกหมื่น บาทครูน้อยทำได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทสามารถใช้กับแอร์ได้สามเครื่องแบตตู้เย็นได้หนึ่งตัวอันนี้ก็เป็นต้นแบบที่ผม ได้มอบให้ครูน้อยประดิษฐ์เพื่อจะ เดี๋ยวถ้าผ่านการตรวจสอบไปหมดก็จะเป็น สิ่งที่ผมกำลังจะทำให้กระทรวงพลังงานเป็นเจ้าของ product ขายให้ประชาชนในราคาถูกแบบนี้ ก็จะสามารถใช้โซล่าได้ทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าในระยะเฉพาะหน้าเนี่ยที่ผมได้มอบให้ทางปลัดกระทรวงเนี่ยไปคุยกับกระทรวงการคลังก็คือว่าเราจะสนับสนุนให้สามารถเอาค่าติดตั้งโซล่ามาหักค่าใช้จ่ายในการเสียภาษีได้ และผมก็กำลังจะขยายไปหาแหล่งเงินทุนของรัฐให้กู้ยืมเพื่อซื้อมาติดตั้งได้อีก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสนับสนุนทางด้านของการเงิน ไฟฟ้าที่ผลิตจากโซล่าเนี่ยผมคิดว่าเป้าหมายควรจะบอกว่าให้ประชาชนมีตัวนี้ไว้ใช้เพื่อตัวเองเป็นหลัก ถ้าตัวเองมีไว้ใช้เป็นหลัก ค่าไฟจะขึ้นจะลง save ได้ตัวเองแหละ แต่ที่ผ่านมาไปคำนวณว่า แล้วถ้าไฟเหลือไฟเกินจะไปขายยังไงจะไปคิดเรื่องอะไรนะ มันเลยยุ่งไปหมดเลย เพราะอะไรครับ เพราะการที่คุณจะเอาไฟคุณไหลกลับเข้าไปในระบบของของไฟหลวงเนี่ย ไฟของเราแต่ละบ้านเนี่ยผลิตจากอุปกรณ์เครื่องมือก็ต่างยี่ห้อ ต่างคุณสมบัติ ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องความเสถียรของไฟ มันก็จะไปกระทบกับระบบหลักของไฟฟ้าเขา เขาจึงต้องคิดค่าใช้จ่าย คิดนู่นคิดนี่ คิดเผื่อเหลือเผื่อขาด แล้วก็ยังคิดกันไม่จบ ก็สรุปกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมจะทำเนี่ยผมจะตัดเรื่องนี้ออก ผมจะส่งเสริมเรื่องการติดตั้งเพื่อใช้ของตัวเองเป็นหลักก่อน ผมไม่ทราบจากผมไปผมไม่ทราบ เอาเป็นว่าผมจะพยายามทำให้จบทุกเรื่องภายในยุคผมเนี่ยแหละ